การติดตามวัดเส้นรอบหัวของศีรษะของลูก รวมถึงการติดตามเพื่อดูการปิดของกระหม่อมด้านหน้า แล้วก็กระหม่อมด้านหลังของลูกนั้นสำคัญแล้วก็จำเป็นเพราะบางอย่างบ่งบอกถึงความผิดปกติของลูก ดังนั้นคลิปนี้นะคะ คุณแม่ที่มีลูกเล็กต้องรู้และต้องดูเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมกันก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะ หลังคลอดนะคะ กระดูกศีรษะของลูกเนี่ยค่ะเขาจะยังไม่ได้เชื่อมติดกันนะ เพื่อเหตุผลสองอย่างนั่นก็คือหนึ่งนะคะเพื่อให้ศีรษะของลูกนะคะมีการปรับขนาดได้ขณะที่ลูกคลอดออกมา กับข้อที่สองก็คือเพื่อให้ศีรษะนะคะมีการขยายตัวได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของขนาดเส้นรอบหัวของลูกเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสองอย่างด้วยกันเนาะนั่นก็คือหนึ่งพันธุกรรม ถ้าในครอบครัวนะคะเป็นคนที่แบบขนาดศีรษะใหญ่เวลาที่เราวัดขนาดเส้นรอบศีรษะออกมา ก็อาจจะเจอว่าเด็กคนนั้นค่ะมีขนาดศีรษะที่ใหญ่กว่าคนอื่นในวัยเดียวกันนะคะ กับข้อที่สองก็คือเราไว้ใช้เพื่อติดตามการเจริญเติบโตของสมองของลูกนะคะ ดังนั้นการวัดเส้นรอบวงนะคะหรือว่าการวัดเส้นรอบศีรษะทารกนะคะสำคัญจำเป็นมากนะคะเพื่อใช้ติดตามการเจริญเติบโตของสมองของลูกนะคะโดยเฉพาะน้องเด็กที่อายุน้อยกว่าสามปีลงมาจริงๆแล้วนะคะการติดตามวัดเส้นรอบหัวของลูกนั้นเนาะเราก็จะมีการวัดทุกครั้งขณะที่ลูกคุณแม่นะคะไปฉีดวัคซีนนั่นก็คือเพื่อที่เรานะคะจะใช้ติดตามการเจริญเติบโตนะคะของสมองของลูกคุณแม่ค่ะคลิปนี้แม่โบก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการวัดเส้นรอบหัวของลูกนะคะอุปกรณ์ของเราก็คือจะมีสายวัดนะคะที่เป็นแบบเซนติเมตรนะคะถ้าลูกคนไหนยังนั่งไม่ได้ก็ให้นอนนะคะแต่ถ้าลูกคนไหนสามารถนั่งได้นะคะเราก็จับนั่งนะหลีกเลี่ยงการมัดผมติดกิ๊บต่างๆนะคะจากนั้นก็ดึงสายวัดออกมานะคะวิธีการวัดก็คือวัดผ่านกระดูกนะคะส่วนบนของกระดูกเบ้าตาแบบนี้นะคะกระดูกเบ้าตาของเราก็จะอยู่ตรงประมาณแถบๆนี้นะคะเราก็วัดออกมาเลยนะคะส่วนบนนะคะของกระดูกเบ้าตานะคะแล้วก็วัดผ่านมาทางด้านหลังนะคะให้อยู่ตรงส่วนที่นูนที่สุดของกระดูกท้ายทอยนะคะอ่าแล้วก็จะวัดขนาดออกมาก็คือเป็นเซนติเมตรนะคะเออในลักษณะแบบนี้นะคะส่วนด้านหน้าก็คือวัดที่ส่วนบนของกระดูกเบ้าตานะคะแล้วก็ส่วนด้านหลังก็คือวัด ส่วนที่นูนที่สุดของกระดูกท้ายทอยในลักษณะแบบนี้นะคะวัดนะคะสามครั้งแล้วก็เอาค่าทั้งสามเนี่ยค่ะมาหาค่าเฉลี่ยออกมาเส้นรอบวงศีรษะของลูกที่ควรจะเป็นนะคะก็ควรจะเป็นดังนี้ค่ะแรกเกิดนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรสี่เดือนอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะคะหนึ่งปีจะอยู่ที่สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะสองปีจะอยู่ที่สี่สิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วก็สี่ปีอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรก็จะเป็นในเรื่องของการปิดของกระหม่อมด้านหน้าแล้วก็กระหม่อมด้านหลังของลูกค่ะกระหม่อมด้านหลังของลูกนะคะจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะโดยทั่วไปแล้วกระหม่อมด้านหลังของลูกเนี่ยค่ะจะปิดเมื่อลูกอายุประมาณสัก หกถึงแปด สัปดาห์นะคะหรือว่าราวๆประมาณสักเดือนครึ่งกระหม่อมด้านหน้าเองนะคะขนาดก็จะแตกต่างกันออกไปทั่วไปกระหม่อมด้านหน้าค่ะจะปิดเมื่อลูกอายุประมาณคือสิบแปดเดือนนะคะหรือราวๆคือประมาณปีครึ่งนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราพบว่ากระหม่อมด้านหน้าเองนะคะขนาดผิดปกตินะคะหรือว่าปิดช้านะคะเราอาจจะคิดถึงโรคบางอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นความดันของกะโหลกศีรษะสูงนะคะหรือว่าภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะหรือว่าโรคทางพันธุกรรมต่างๆนะคะอย่างเช่นดาวน์ซินโดรมเป็นต้นได้